การจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าประติมากรรม ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างต่อเนื่อง ถึงความไม่เหมาะสมทั้งสถานที่ตั้ง และราคาที่สูงเกินจำเป็น สังคมมีทัศนคติและมุมมองที่สะท้อนถึงปัญหาการใช้จ่ายงบประมาณและความคุ้มค่าอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเสาไฟฟ้ากินรีขององค์กรบริหารส่วนตำบล ราชาเทวะที่ปรากฏเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกหลายแห่ง ที่กำลังดำเนินการในลักษณะคล้ายคลึงกันในหลายจังหวัดทั่วประเทศ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้หยิบยกปัญหาดังกล่าวขึ้นเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางและมาตรการที่เหมาะสม โดยได้มีการแสวงหาข้อเท็จจริง ประชุมปรึกษาหารือและได้ข้อสรุปร่วมกันตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานดังต่อไปนี้ ขอให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งแนวปฏิบัติไปยังจังหวัดและองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ให้ทราบถึงแนวทางในการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรม ต้องยึดหลักความมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ความเหมาะสมและความคุ้มค่าและประโยชน์สูงสุดของการใช้จ่ายเงินงบประมาณ การติดตั้งเสาไฟฟ้าต้องมุ่งเน้นเรื่องแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลัก การนำรูปทรงประติมากรรมมาร่วมกับเสาไฟฟ้า ทำให้ราคาเสาไฟฟ้าประติมากรรมมีราคาที่สูงมากขึ้น และไม่มีมาตรฐานสินค้าและราคากลางกำกับ จึงเป็นการสิ้นเปลืองไม่ประหยัดและใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่า แตกต่างจากเสาไฟฟ้าปกติที่มีมาตรฐานและราคากลางกำกับ หากท้องถิ่นต้องการแสดงถึงอัตลักษณ์ผ่านรูปทรงประติมากรรม ก็ควรจัดสร้างเป็นการเฉพาะในพื้นที่ชุมชน หรือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเฉพาะจุด ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างสีสันบรรยากาศและความโดดเด่นของพื้นที่และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว สอง ขอให้กรมบัญชีกลางเร่งรัดเสนอมาตรการป้องปรามการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐ ต่อคณะกรรมการนโยบายจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐโดยเร็ว สาม ขอให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบการจัดซื้อเสาไฟฟ้าประติมากรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ รวมถึงแนวทางการแก้ไขข้อบกพร่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินงบประมาณเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป สี่ ขอให้จังหวัดและอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการ รวบรวมข้อมูลเรื่องการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมว่ามีรายละเอียดอย่างไรทั้งโครงการงบประมาณและสถานที่ตั้ง โดยขอให้มีการรายงานตามลำดับชั้นตั้งแต่จังหวัดไปกรมส่งเสริมการปกครอง ท้องถิ่นจนถึงกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจสอบเกี่ยวกับความคุ้มค่าและการใช้จ่ายงบประมาณในโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมรวมถึงโครงการก่อสร้างอื่นๆที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสนอมาด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อให้ปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั่วประเทศและเป็นแนวปฏิบัติที่สามารถปรับใช้ได้กับกรณีอื่นๆในอนาคต